ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ หากเอ่ยคำว่ากระดูกงอก ทุกท่านคงสงสัยว่ากระดูกงอกได้จริงหรือ ไปฟังความรู้จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ สงสัยมานานแล้วค่ะอาจารย์ว่ากระดูกงอกเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีสาเหตุจากอะไรค่ะ
กระดูกงอกหรือ osteophyte เนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นนะครับตามธรรมชาติเป็นปรากฏการณ์ปกติ
ค่ะ
ซึ่งสัมพันธ์กับความเสื่อมแล้วก็อายุที่มากขึ้นครับสาเหตุของกระดูกที่งอกเนี่ยเรามักจะพบอยู่2สาเหตุหลักครับ1ก็คือความไม่มั่นคงของข้อต่อ ร่างกายจะพยายามสร้างกระดูกที่งอกขึ้นมาเพื่อ support ให้ข้อต่อมีความแข็งแรงมากขึ้นอันที่2ก็คือความเสื่อมและความเสียหายของข้อต่อ โดยเฉพาะข้อต่อที่ต้องรับน้ำหนักอย่างต่อเนื่องเช่นข้อเข่าข้อสะโพกแล้วก็กระดูกสันหลังครับ
แล้วเราจะมีอาการอย่างไรบ้างคะอาจารย์ที่ต้องสังเกตตัวเองค่ะว่าเป็นกระดูกงอก
โดยส่วนใหญ่กระดูกที่งอกมักไม่มีอาการนะครับแต่ว่าในบางเงื่อนไขกระดูกที่งอกเนี่ยอาจจะมีการกดเบียดโครงสร้างรอบๆเช่นเส้นเอ็นหรือเส้นประสาทรอบๆข้อทำให้มีอาการข้อติดขัดเจ็บ หรือขยับได้ยากรวมถึงชาอ่อนแรงของแขนขาได้ครับ
ค่ะ อาจารย์บอกว่ายิ่งอายุมากขึ้นมันก็จะยิ่งเสี่ยงกับกระดูกงอกค่ะ มันจริงไหมคะเรื่องนี้
จริงครับเพราะว่าอายุที่มากขึ้นเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับความเสื่อมและความไม่มั่นคงของข้อต่อส่วนต่างๆซึ่งทำให้เราสามารถพบกระดูกที่งอกได้ตามข้อต่างๆได้มากขึ้นครับตามอายุ
ทีนี้พอคนสูงวัยค่ะอาจารย์ก็จะกินแคลเซียมเสริมนะคะอาจารย์แคลเซียมเนี่ยมีผลต่อการทำให้เกิดกระดูกงอกมากขึ้นไหมคะ
การทานแคลเซียมที่เหมาะสมเพียงพอเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องของภาวะการเกิดกระดูกงอกนะครับอย่างที่แจ้งก็คือเกิดจากความไม่มั่นคงและการเสื่อมสภาพมากกว่าเพราะนั้นถ้าทานแคลเซียมได้อย่างพอเหมาะพอสมก็จะช่วยป้องกันกระดูกพรุนได้ดีแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับกระดูกที่งอกนะครับ
แล้วอย่างนี้ค่ะเรามีวิธีที่จะชะลอไหมคะหรือว่าป้องกันการเกิดกระดูกงอกค่ะ
เราหยุดอายุไว้ไม่ได้ครับข้อแนะนำในการป้องกันภาวะกระดูกงอกเนี่ยเราแนะนำ3ข้อนะครับข้อแรกเกิดควบคุมน้ำหนักให้เหมาะสมเพื่อลดภาระของข้อต่อที่ต้องรับน้ำหนักนะครับข้อ2ออกกำลังกายเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสมและ3มีการใช้ข้อต่อที่ดีครับหลีกเลี่ยงท่าทางที่ผิดปกติที่ทำให้เกิดข้อต่อบาดเจ็บได้ครับและในท้ายที่สุดถ้ามีอาการ ให้รีบมาพบแพทย์โดยด่วนครับ
ขอบคุณอาจารย์สำหรับความรู้ดีๆวันนี้มากเลยนะคะ ทีนี้ก็ทราบกันแล้วนะคะว่ากระดูกงอกเกิดจากอะไร พากันไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน